ถามว่าคนฆ่าตัวตายเพราะเครียด เป็นการทำผิดศีลข้อหนึ่งไหมครับ ผิดศีลข้อปาณาติบาตไหม
เวลาพูดเรื่องปาณาติบาตเราต้องไปดูองค์ประกอบของปาณาติบาต ปาณาติบาตคืออะไร คือหนึ่งเลยองค์ปาณาติบาตเขาเป็น สัตว์ที่ มีชีวิต สองเราต้องรู้ว่าเขา มีชีวิต สามมีจิตคิดจะฆ่า สี่มีความพยายามฆ่า และห้าเขาตายเพราะความพยายามนั้น ครบไหมฮะ ถ้าหากว่าการฆ่าตัวตายมีครบองค์ประกอบถึงจะเป็นปาณาติบาต ท่านพูดแต่เรื่องของสัตว์อื่นนะ เขามีชีวิตด้วยตนเองรู้ว่าเขามีชีวิตด้วยมีจิตคิดจะฆ่า พยายามฆ่าและเขาตายเพราะความพยายามของตน ถึงจะจัดเป็นปาณาติบาตแต่การฆ่าตัวเองมันไม่เป็นปาณาติบาต แต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีโทษ นะ ฆ่าตัวเองเนี่ยมันก็ มีโทษนั่นแหละ คนใจดีเขาไม่ทำกัน มีแต่คนมีโทสะ มีแต่คนมีโทสะเมื่อฆ่าตัวเองโทสะมันเกิดขึ้นในขณะนั้นไปไหนล่ะก็ต้องไปอบาย เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก บางคนอาจจะคิดถึงพระเถระรูปหนึ่ง มีพระเถระรูปหนึ่งพระโคธิกะ ท่านก็ไปเจริญภาวนา บรรลุฌานไปตามลำดับปรากฏว่า ท่านป่วย ฌานก็เลยเสื่อม พอฌานเสื่อมท่านก็ เจริญใหม่ เจริญมาได้ฌานแล้วมันเสื่อมอีก พอเสื่อมก็เจริญใหม่หกครั้งครับ ฌานเสื่อมหกครั้ง พอถึงครั้งที่เจ็ดท่านก็เจริญฌานได้ฌานอีกก็คิดในใจว่าโอ้ยคนไม่มีฌานเนี่ย คติไม่แน่นอนนะ ถ้ามีฌานแล้วมันไปพรหมโลกเข้าถึงสุคติได้ เราจะตายพร้อมกับความเป็นผู้มีฌานนี่แหละ ตัดสินใจครับเอามีดมาจ่อ แล้วก็ เฉือนคอตัวเอง แต่ว่าความเจ็บมันเกิดขึ้นเจริญเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานบรรลุเป็นพระอรหันต์ไป นะฮะ อันนี้ต้องบอกว่า ท่านยังไม่ตาย เพราะมันไม่ผิดศีลข้อไหนท่านเลยไม่ต้อง ไปนรกในตอนนั้นใช่ไหมฮะ แต่ตอนนั้นมันไม่ได้ผิดศีลถ้าผิดศีลท่านก็จะเป็น อย่างอื่นไปนะแต่ท่านเจริญวิปัสสนาแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ แต่ต้องเฉพาะท่านนะฮะอย่าไปเอามาเป็นแบบอย่างนะ ต้องบอกว่าเฉพาะท่านเท่านั้นที่ทำอย่างนั้นและสามารถเจริญวิปัสสนาและบรรลุธรรมได้ คนอื่นจะไปทำนะครับ นรกนะ เคยมีโยมหลายคนหลายท่านเลยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเคยโทรมาหาผมครับอาจารย์ อาจารย์ โยมไม่ไหวแล้วโยมจะฆ่าตัวตาย โอ้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงโยม เป็นอะไรถึงคิดจะฆ่าตัวตาย เขาก็เล่าเรื่องชีวิตเขาให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นนะ ผมก็เลยบอกว่าโยม ขนาดว่าทุกข์แค่นี้โยมยังทนไม่ได้ และโยมจะไปทนทุกข์ในนรกได้ยังไง ทุกข์ในนรกมันไม่ใช่แค่นี้นะโยมนะ ทุกข์ในนรกโยมไม่ใช่แค่โดนเขาด่าโดนเขาติฉินนินทาโดนเขารังแกนะ ในนรกเนี่ยมันต้องถูกหลาวแทงถูกมีดสับถูกขวานสับถูกน้ำกรดรดราดถูก ยัดก้อนไฟเข้าไปในปาก ยัดเทน้ำกระทะจากกระทะทองแดงเข้าไปในปากเนี่ยมันทรมานแล้วมันไม่ตาย ตลอดตลอดเวลาหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านปีนี่มันไม่ตาย โยม ลองคิดดูก็แล้วกันว่าถ้าโยมทำอย่างนั้นแล้วโยมต้องไปเสวยทุกข์อย่างเงี้ย โยมไหวไหม กับโยมทุกข์แค่นี้โยมจะฆ่าตัวตายเนี่ยกับทุกข์ในนรกโยมไหวไหม ก็อยู่มาได้หลายปีแล้วนะฮะยังไม่เห็นฆ่าตัวตาย นะ เพราะฉะนั้น หลายคนเวลามีความเครียดมีอะไรเกิดขึ้นมันหาทางออกไม่ได้มันคิดอย่างนั้น แต่ว่าถามว่ามันเป็นปาณาติบาตไหมมันไม่เป็น แต่เป็นอกุศลไม่เป็นตกนรกได้ไหมตกนรกได้ จิตเตสังกิริเถทุคติปาติกังขา หากว่าจิตเศร้าหมองแล้วทุคติเป็นอันหวังได้ ถึงคุณจะมีศีลดีแค่ไหนก็ตามตอนนั้นจิตมันเศร้าหมอง เมื่อจิตมันเศร้าหมองก็ทุคติมีอันหวังได้นั่นแหละ นะครับ อันนี้ก็ต่อไปนะครับท่านอาจารย์ว่าไม่เป็นปาณาติบาตแต่ว่า เป็นบาปครับผม
เป็นบาปอ่านิมนต์อาจารย์ศิลานันท์ครับ
ปานะในเรื่องปาณาติบาตเนี่ยท่านจะมีอธิบายไว้อยู่นะครับว่าเอาเฉพาะสัตว์อื่น ฉะนั้นไม่เป็นปาณาติบาตไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเรื่องการฆ่าตัวเองนะ แต่มันจะมีปัญหาก็คือว่าอกุศลนั่นแหละนะครับอย่างที่ปกติคนเราฆ่าตัวตายกันมันก็เกี่ยวกับเรื่องอกุศลนั่นแหละนะครับความเครียดความอะไรพวกนี้ส่วนกรณีพระโคติกะเป็นกรณีพิเศษนะครับต้องยกไว้เลยนะเป็นเรื่องพิเศษเฉพาะท่านเลยนะครับซึ่งพระไปทำอย่างนั้นไม่ได้เรื่องด้วยนะในปัจจุบันเนี่ย เพราะอะไรครับ เพราะมีสิกขาบทห้ามไว้ ถ้าพระทำร้ายร่างกายตัวเองแบบจงใจนะครับมีบัตถุกฎนะครับ พระทำร้ายร่างกายตัวเองอ่ะ นี่มีกล่าวถึงอาบัติทุกกฎอยู่นะครับฉะนั้นไอตอนฆ่าตัวตายก็ต้องมีการทำร้ายตัวเองใช่ไหมครับนี่เป็นทุกกฎนะ แต่ทำร้ายตัวเองอย่างหนึ่งไม่เป็นทุกกฎนะครับถ้าตัดองคชาตเนี่ยเป็นถุลใจ ถ้าตัดอัณฑะล่ะครับตัดอัณฑะทั้งสองออกเป็นอาบัติอะไรครับ เป็นปาราชิกนะครับตัดองคชาตเป็นถุลใจตัดอัณฑะออกสองลูกเป็นปาราชิกนะครับปาราชิกในเรื่อง โอปกามิกะบันเดาะเป็นบันเดาะประเภทหนึ่งประเภทที่ไม่มีอัณฑะทั้งสองลูกนะครับ ฉะนั้นทำร้ายร่างกายตัวเองไม่ได้นะครับมีอาบัติเหมือนกรณีพระโคติกะก็เป็นอันรู้ได้ว่าสมัยนั้นยังไม่มีสิกขาบทบัญญัติตรงนี้ไว้นะครับ